สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะเรามาพบกับ การเรียนเรื่องคำไทยแท้และคำยืมจากภาษาต่างประเทศในภาษาไทยกันนะคะ คำไทยแท้จะมีลักษณะอย่างไรบ้างนั้นเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ลักษณะของคำไทยแท้นะคะส่วนมากมีพยางค์เดียวก็คือภาษาคำโดดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำนาม สรรพนาม วิเศษ บุพบท สันธาน อุทาน เช่น ลุงป้า น้า อา กาไก่ ซึ่งมีคำไทยแท้หลายคำที่มีหลายพยางค์นะคะ เช่น มะม่วง สะไพร ตะวัน กระโดด มะพร้าว เนื่องจากสาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ การกร่อนเสียงคำสองพยางค์เมื่อพูดเร็วๆ คำแรกจะกร่อนลงเช่น หมากม่วง เป็นมะม่วง สายดือ เป็นสะดือ หมากตูม เป็นมะตูมนะคะ ต่อไปเกิดจากการแทรกเสียงค่ะ มีคำสองพยางค์เรียงกัน แล้วมีเสียงแทรกตรงกลาง เช่น ลูกดุม เป็นลูกกระดุม ผักถิน เป็นผักกระถิน นกจอก เป็นนกกระจอกค่ะ ต่อไป สาม คือการเติมพยางค์หน้าคำมูลค่ะ โดยเติมคำให้มีความหมายใกล้เคียงกัน เช่น จุ๋มจิ๋ม เป็นกระจุ๋มกระจิ๋ม เดี๋ยวเป็นประเดี๋ยว ทำเป็นกระทำค่ะ นอกจากนั้นคำไทยแท้จะต้องไม่มีตัวการันด้วยนะคะ ซึ่งเราจะไม่นิยมคำควบกล้ำค่ะ แต่มีเสียงควบกล้ำอยู่บ้าง เป็นการควบกล้ำด้วยรอ ลอ และวอค่ะ ในส่วนของการใช้ตัวสะกดตรงตามมาตรานั้น เราจะใช้ตัวสะกดของแม่กง แม่กม แม่เกล แม่เกย แม่กก แม่กด แม่กบ แม่กลนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ ตัวอย่างคำต่อไปนี้นะคะ ห้า คำไทยแท้จะต้องมีการใช้วรรณยุกต์ทั้งรูปและไม่มีรูปเพื่อแสดงความหมายของคำ เช่น เสือ เสื่อ เสื้อ ซึ่งจะต้องมีรูปประกอบนะคะ จึงจะเรียกว่าคำไทยแท้ และก็ต้องมีทั้งรูปและก็ไม่มีรูปค่ะ ต่อไปลักษณะคำไทยแท้มีที่ไม่นิยมใช้พยัญชนะนะคะ ก็คือ คอระฆัง นอเนน ยอหญิง ดอชฎา ตอปันตัก ถอฐาน ตอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอธง สอศาลา สอเสือ ลอจุฬานะคะ ยกเว้นข้าเคี่ยนระฆัง ศอกศึก ทะเธอ นะใหญ่ย่าพนะท่านค่ะ เจ็ด คำไทยแท้ที่ออกเสียงไอจะผสมด้วยสระไอไม้ม้วนและสระไอไม้มลายนะคะ จะไม่ใช้รูปไอและไอตามรูปค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คำไทยแท้ยากไหมเอ่ย ต่อไปเรามาดูคำที่มาจากภาษาต่างประเทศกันบ้างนะคะ ซึ่งจะมีคำบาลี สันสกฤต เขมร อังกฤษ และจีนค่ะ การยืมคำบาลีและสันสกฤตนะคะ ภาษาบาลีและสันสกฤตที่ใช้ในภาษาไทย ได้รับอิทธิพลมาจากปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ ศาสนาพุทธ เป็นภาษาบาลี ศาสนาพราหมณ์ ภาษาสันสกฤต ด้านวรรณกรรมและการบัญญัติศัพท์ค่ะ หลักการสังเกตภาษาบาลีและสันสกฤตง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดต่างๆนั้น จะต้องรู้หลักสังเกตภาษาบาลีและสันสกฤตเบื้องต้นก่อนนะคะ ซึ่งบาลีเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้สระ อา อา อิ อี อุ อู เอ โอ นะคะ เช่น อิริยะ อุตุโมลี ส่วนสันสกฤตจะใช้สระอะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ และเพิ่ม ฤ รือ ลึ ลือ ไอ เอา นะคะ เช่น ฤาษี มอลี ส่วนข้อสอง บาลีคือใช้สอ เช่น ศาสนา ศาลา ศูนย์ ส่วนสันสกฤตจะใช้สอศาลา และสอบฤาษี เช่น ศาสนา ศาลา ศูนย์ ส่วนข้ออื่นๆนะคะ บาลีใช้ลอจุฬา สันสกฤตใช้ทอนางมณโฑ ต่อไปข้อที่สี่ บาลีใช้พยัญชนะเรียงพยางค์ เช่น กิริยา สามี ฐาน ส่วนสันสกฤตใช้อักษรควบกล้ำนะคะ เช่น กริยา สวามี สถาน ต่อไปบาลีข้อที่ห้าใช้พยัญชนะตัวสะกดและตัวตามตัวเดียวกัน เช่น ธรรมะ กัมมะ นะคะ ข้อที่ห้าของสันสกฤตใช้ตัวรอหันแทนรอนะคะ เช่น ธรรม กรรม มรรค วัน ข้อที่หกของบาลีคือมีหลักตัวสะกดตามตัวนะคะ ส่วนสันสกฤตมีหลักตัวสะกดตรงตามต่างจากภาษาบาลีค่ะ ต่อไปการยืมคำมาจากภาษาเขมรนะคะ ภาษาเขมรเข้าสู่ภาษาไทยเพราะมีความสัมพันธ์ทางด้านการปกครองและถิ่นฐานที่อยู่ จึงทำให้ต้องรับภาษาและวัฒนธรรมของเขมรมาใช้ด้วย ซึ่งภาษาหรือคำที่นำมาใช้ส่วนใหญ่จะเป็นคำราชาศัพท์ และคำที่ใช้ในการประพันธ์ค่ะ การยืมคำมาจากภาษาเขมรนะคะ ส่วนใหญ่เรามักใช้เป็นราชาศัพท์ค่ะ คำเขมรที่ใช้ในคำสามัญทั่วไปนะคะ เช่นกระบือ กระบาลนะคะ ส่วนต่อไปคือคำเขมรที่เป็นคำโดดคล้ายกับภาษาไทยนะคะ จนเราลืมไปนะคะว่าเป็นภาษาไทยเพราะเป็นคำที่ใกล้เคียงกันนะคะ เช่น แถคือดวงจันทร์ ขายคือข้าว เมินคือมองนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวสะกดด้วยพยัญชนะนะคะ ก็จะมีจยรลสนะคะ ซึ่งหลักการท่องง่ายๆก็คือเจ้าหญิงเสียงล้ำนะคะ เจ้าหญิงร้องเสียงล้ำนะคะ หลักการการสังเกตหรือการท่องก็จะมีตัวตัวสะกดจอจาน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง สอเสือนะคะ ดังตัวอย่างค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เป็นศัพท์พยางค์เดียวที่ต้องแปลความหมาย เช่นแถ เพน เรียม ซวง เนา ดน ศก ทูล ขลาด ควร จง ทรง อวย แมก แสะ มาด โปรด สันนะคะ หลักสังเกตข้อต่อไปคือเป็นศัพท์ที่ใช้พยัญชนะควบกล้ำและอักษรนำนะคะ เราก็จะเห็นดังตัวอย่างค่ะ ต่อไปนะคะ มักแผลงคำได้ เช่น แผลงขอเป็นกระนะคะ เช่นกระขจาย ขจอกนะคะ เป็นกระจาย กระจอก หรือแผลงขอพึ่งเป็นประหรือบันนะคะ เช่น ผจงเป็นประจง หรือบรรจง ผสานเป็นประสานหรือบรรสานเองนะคะ ต่อไปมีการแผลงบังบำบันนะคะ เช่นเผอิญเป็นบังเอิญ เพนเป็นบำเพ็ญ เหินเป็นบรรเหิน หรือข้อที่สี่แผลงเป็นอำและแทรกพยัญชนะนะคะ เช่น ขจรเป็นคำจร ตรวจเป็นตำรวจค่ะ ต่อไปนะคะคำยืมมาจากภาษาจีนนะคะ ซึ่งตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ชาวจีนเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนศิลปะ รวมถึงย้ายมาตั้งถิ่นฐานในสยาม จึงเลี่ยงไม่ได้ที่ภาษาจีนจะเข้ามาปะปนกับภาษาไทย จนมีคำศัพท์จากภาษาจีนที่เราใช้กันจนติดปากค่ะ หลักการสังเกตคำที่มาจากภาษาจีนนั้นนะคะ อันดับแรกคือเป็นชื่ออาหารการกิน เช่น ก๋วยเตี๋ยว เต้าทึง แปะแปะซะ เฉาก๊วยนะคะ ต่อไปเป็นคำที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ เช่น เก้าอี้ เก๋ง ฮวงซุยนะคะ ต่อไปเป็นคำที่มีที่เกี่ยวกับการค้า เช่น เจ๊ง หุ้น ห้าง นะคะ โสหุย นะคะ ต่อไปเป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีจัตวาเป็นส่วนมาก เช่น ก๋วยจั๊บ กุ้ย เก๊ เก๊ก ก๋ง ตุ๋น เป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นการยืมคำมาจากภาษาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งคนไทยได้ศึกษาภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองมาเป็นเวลานานมากนะคะ จากการติดต่อค้าขายและการทูตจนภาษาอังกฤษเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของคนไทยมากขึ้น ทั้งในด้านการพูด ด้านการเขียนสื่อสาร ในชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตามเรารับภาษาอังกฤษมาใช้ในรูป แบบของการทับศัพท์นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษกันนะคะ เช่น กราฟ การ์ตูน กลูโคส กัปตัน แก๊ส กุ๊ก เกียร์ ซึ่งคำต่อๆไปเนี่ยนักเรียนก็ไปฝึกอ่านกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนเกี่ยวกับคำ คำไทยแท้และก็คำยืมจากภาษา จีน เขมร ภาษาอังกฤษกันไปแล้ว หลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องคำไทยแท้และคำที่มาจาก ต่างประเทศกันแล้ว ต่อไปเรามาทำแบบทดสอบกันดูนะคะว่า แบบทดสอบที่เราทำนั้นเราจะมีความรู้มากมายเพียงใดค่ะ
ครูใบเตยนะคะ ไปเจอเจอพูดคุยกันได้นะคะ ครูแขวนสื่อแขวนลิงก์ไว้มากมายเลยกำลังใจให้ครูฝากกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่องภาษาไทย พาเพลินบายครูใบเตยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม ข่าวสารความรู้ดีๆ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ